กราบสวัสดีท่านผู้ชม ชาวไทยทุกท่าน กันด้วยนะครับ อยู่ในมินิเกมอีกแล้ว ตอนนี้กำลังได้9 30 26แล้ว25 24 23 22ตัดคลิปตอนเสร็จเลยแล้วกันเนาะ ครับผมว่าตอนนี้ก็น่าจะสุกได้ที่แล้ว สุกเลย น่าจะสุกได้ที่แล้วมาครับเริ่มแล้ว สุกได้ที่แล้ว
มันรู้เป็น
รีวิวเกมเล่นเกมกันได้ไหมนะครับ ไม่รู้ทำไมเขาถึงไม่อัดคลิปต้องขอเสียใจกับ คนที่เป็นแฟนๆช่องเขานะครับ เอ้าอะไรวะ มึงรีบฟาร์มหน่อยดูว่า ใครเป็นแฟนๆช่องเพื่อนรีวิวก็ต้องขอโทษ แทนเขาด้วย โอ้อะไรเนี่ย โอ้ย จะได้ไหมวะ
กับข้าวเหรอมานี่
ใครได้ก็ไปทำขอไว้สิ เป็นอะไรเนี่ย
อะไรเนี่ย ไม่มี โล่เลย มาจัด
เอ้า
มาจัด
ติดบั๊กอีก ไม่รู้ว่าติดบั๊กหรือติดอะไร มาดูซิจะติดบั๊กไหมไม่ติด สำหรับเดี๋ยว ถ้าอยากได้มินิเกมนี้จะทิ้งไว้ใต้ด้านล่างคลิปนะครับ สำหรับใครไม่อยากได้ โอ้ โอ้ย ร้องเชียร์เลย ชิงช้าสวรรค์นะครับ ไม่หมดนี่นะครับไม่หมดนี่ เสียงดังมันทั่วหน้าเลยนะ ใครที่อยากได้มินิเกมนี้ทิ้งไว้ใต้ด้านล่างคลิปนะครับวิธีสมัครผมสมัครไปแล้วมันไม่ขึ้นนะ ผมก็อยากจะสอน ไม่รู้ว่าตอนนี้เพื่อนรีวิวเกมอัดคลิปหรือ รู้หรืออยู่หรือเปล่านะครับ ตอนนี้น่าจะลงได้สัก5-6 คลิป อาหารครับ เดี๋ยวผมต้องไปหาเอาอินปีก่อน
แบบนั้นครับ
ก็ไปล่ะ
เอเชียเล่นเป็นที่สุดถ้ามีเล่นแล้วก็จะเล่น ไปเล่นกันนอก
ไปครับได้เวลาที่ทุกท่านรอคอยแล้ว
เฮ้ย ว่า เฮ้ย อะไรวะ
อุ้ย
เฮ้ย
โอ้ทุกท่าน มาเดี๋ยวมันก็ทำกับผมแบบนี้ อะไรวะ นี่มันไม่ให้ดอกเหล็กเลยอะไรวะ เบื่อ อยู่ก็ถูกตี นี่เกมอาจจะยาวกว่าพวกเล่น เอาชีวิตรอดอะไรทำนองนี้นะ นี่เกมมันยาว เอานี่มีคนทำหีบมาด้วยเดี๋ยว เปิดดูดิ มันหีบมาด้วยเหรอวะ เออนะ คราวนี้ผมไม่ไปเอาไปเยอะ
เฮ้ย
ทำกับเรา ตกไฟไม่เป็นที่นะครับเราเอ้ย
รู้แล้วมั้ง ว้าวของส้ม
มา โว้ เดินไปเดินมาเฉียวตกซะงั้น ผมว่าผมไม่คุ้นหน้ามันเลยนะเนี่ย ทีมกันหรอกเลย ไม่ ค่อยคุ้นหน้า เราอยู่สีชมพูชมพูนะครับชมพูน่าให้ดู เราครับสีชมพู แล้วก็น่าจะเยอะอยู่พอสมควรนะ ผมว่าน่าจะเยอะนะไม่ได้นะ ต้องไปเอาดาบไม้ และบล็อก ดาบหินเลยไม่ได้ดาบไม้ก็ได้ ไม่ให้ เขาไม่ให้ พยายามเล่นให้โหดนะครับ ผมกาก มากเลยผม ไม่เก่งเท่าไหร่นะ ผมว่าผมไม่เก่งหรอก ใครที่ว่าผมเก่งก็คอมเมนต์นะ ที่ถือว่าเก่งผมก็ งงแล้ว เดี๋ยว แล้วผมจะลงไปยังไงทีมผมอยู่เยอะอยู่เลย รอด้วยเพื่อนหนู ไม่ให้เราไปด้วยเลย อะไรวะ จบเกมเร็วๆแล้วตอนนี้ เพื่อนเรา เขาฆ่าเพื่อนเราตกไปเยอะเลย ต้องแก้แค้น ให้เพื่อนเราซะแล้วครับ ไอ้นั่นออกไปเอาทำไมออกไม่ได้ ตอนแรกผมเข้าไปผมบอกไม่ได้นะครับ ผมโง่เอง ก็มีปีกด้วย pickaxe บล็อกไม่จำเป็น เราต้องรอไปพร้อมเพื่อนเรานะครับ เขาก็ตายแล้วก็ตาย เพิ่งไปฉีดยามาอาจจะพูดไม่ค่อยได้นะครับ เจ็บมากครับเจ็บ โอ้ยตอนนี้ยังไม่หายอีก เขาไปเป็น ไม่เข้าไปยัง เอ้า จบแล้ว ใครชนะน่ะ คลิปนี้ก็เราแพ้เช่นเคย คลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันสำหรับคลิปนี้